สวัสดีครับ
กระผมเด็กชายธนทรใจดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองจุดห้า ครับ
กระผมเด็กชายปุญญพัฒน์อุตมา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองจุดห้า ครับ
ดิฉันเด็กหญิงกนกสิริประทีปคีรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองจุดห้า ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำประจำฐานที่หนึ่ง ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านพ่อค่ะ
วันนี้จะขอแนะนำกิจกรรมสำคัญภายในฐานของพวกเราครับ
ภาพรวมของฐานที่หนึ่ง ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านพ่อ เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อเทิดพระเกียรติ และแสดงถึงความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ ค่ะ
ในฐานที่หนึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมสำคัญ สาม กิจกรรมดังนี้ครับ กิจกรรมแรกคือ กิจกรรมนำเสนอข้อมูลหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า แนวทางพระราชดำริทฤษฎีใหม่ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการตามแนวพระปฐมบรมราชโองการของรัชกาลที่สิบ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
นอกจากได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักการทรงงานของพระองค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ในช่วงท้ายกิจกรรม มีการสรุปองค์ความรู้ โดยให้ผู้เข้าฐานการเรียนรู้ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
กิจกรรมที่สอง คือ เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวม สิบสาม ครั้งครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมหน่วยฝึกธนารักษ์และกองกำลังแทงโก ซึ่งมาทำการฝึกรบร่วมกองทัพไทย และเยี่ยมราษฎรอำเภอหล่มสัก ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทรงเปิดตึกศูนย์กรรม โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ และเยี่ยมชมไร่กำนันจุนคุ้นวง ครั้งที่สาม วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทรงเยี่ยมพลเรือน ตำรวจ และทหาร ซึ่งปฏิบัติราชการในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และทรงเยี่ยมสถานีอนามัยชั้นหนึ่งหล่มเก่า ครั้งที่สี่ วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยสิบสอง ทรงเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บในการนี้ได้พระราชทานเครื่องมือการแพทย์และเงินจัดซื้อโลหิตแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ครั้งที่ห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ทรงประกอบพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี ครั้งที่หก วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงเยี่ยมพลเรือน ตำรวจ และทหาร ซึ่งปฏิบัติราชการในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ณ โรงพยาบาลสนามที่สาม อำเภอหล่มสัก ครั้งที่เจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงเยี่ยมพลเรือนตำรวจ ทหาร และราษฎร ณ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ฐานปฏิบัติการกองร้อยที่หนึ่ง ตำบลน้ำชุน อำเภอหล่มสัก ครั้งที่แปด วันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้าน และราษฎร ณ กองบังคับการพลเรือนตำรวจ ทหารที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด อำเภอหล่มเก่า ครั้งที่เก้า วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิต อุโบสถวัดเพชรวราราม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ครั้งที่สิบ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทรงเยี่ยมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ประทับทอดพระเนตรภูมิประเทศ พระราชทานสิ่งของเครื่องใช้แก่ราษฎร ตำบลแคมป์สน ครั้งที่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เสด็จพระราชดำเนิน ทรงไปเยี่ยมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กเขาค้อ พระราชทานสิ่งของแก่ราษฎร พลเรือน ตำรวจ และทหาร ครั้งที่สิบสอง วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ทรงประกอบพิธีเปิดอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ เพื่อสดุดีวีรกรรมของผู้ร่วมปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ครั้งที่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทรงเยี่ยมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กเขาค้อ ประทับพักแรม ณ พระตำหนักเขาค้อ
กิจกรรมที่ สาม คือการนำเสนอปฐมเหตุของการดำเนินการโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนที่ยั่งยืน
ส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน พลิกฟื้นผืนแผ่นดินแห่งการขัดแย้งให้กลายเป็นที่ทำกิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง สร้างรายได้ให้เกษตรกร ตามศาสตร์ของพระราชา
ในอดีต อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เคยเกิดความไม่สงบ โครงการพัฒนาที่ดินบริเวณลุ่มน้ำเข็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเกิดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่
ในฐานการเรียนรู้ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านพ่อ ไม่เพียงแต่นำเสนอเป็นฐานการเรียนรู้เพื่อเทิดพระเกียรติ หรือให้ความรู้เท่านั้นนะคะ
ฐานของเรายังมีกิจกรรมและเกมบูรณาการแอปพลิเคชันที่ทันสมัยและสนุกสนาน เพื่อให้ผู้เข้าชมฐานของเราได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้ที่ ฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านพ่อนะคะ